สวัสดีครับเช้านี้ครับกะพามาเบิง หญ้ากินนีมูนริเวอร์นะครับ กะสิเห็นผมเฮ็ดคลิปหญ้ากินนีครับช่วงนี้ เฮ็ดคลิปดูเพราะว่าหยังเพราะว่า ผมปลูกแล้วครับแล้วที่นี่มันถือว่าตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ผมสำหรับผมนะครับ สำหรับผมที่มีพื้นที่หน่อยนะครับ พื้นที่หน่อยแล้วก็ เป็นที่น้ำบ่ท่วมข้างๆบ้านแหละครับเป็นสวนข้างบ้านนี่แหละ ที่เคยปลูก กล้วยปลูกหยังอยู่นี่ครับก็สิเห็นก็ปลูกต้นไม้ปลูก ไปทั่วทีปทั่วแดนแหละครับปลูกต้นไม้ปลูกบักทุเรียนแหน่ลองปลูกบักทุเรียนลองปลูกบักเงาะเบิ่งนะครับ แล้วมันมีพื้นที่ว่างนะครับผมก็เลยเอาหญ้ามาปลูกเพื่อสิได้ให้ เอาไว้ให้ควายกินนะครับ ก็ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดก็ถือว่า ดีครับ จุดเด่นเลยก็คือ ใบกินนีมูนริเวอร์นี่สิใหญ่นะครับ ใหญ่เกือบสิเท่า หญ้าเนเปียนะครับเนเปียปากช่องนะครับผมก็มีปลูกอยู่ครับแต่ว่ามันตายเบิดแล้วไก่ พวกไก่มันกินนะครับแล้วที่นี่มันใหญ่บ่ทัน นะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆครับนี่ครับ ก็สิเห็นนะครับเนาะนี่ ผมก็ปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆมีเวลาว่างก็เสียบไว้นะครับ เน็บไว้ นี่แหละครับบ่ทันเต็มพื้นที่เพราะว่าดินมันแข็งครับผมก็คอยหดไปเรื่อยๆหดแล้วก็เอา หดทิ้งไว้ครับหดน้ำทิ้งไว้ให้ดินมันซุ่มนะครับนี่ครับมองนี่มองว่างนี่คือ ดินมันยังแข็งอยู่ครับ ผมก็คอยหดน้ำแล้วก็ เอาจอบเอาบักจกนี่แหละครับมา ซับพรวนดินนะครับแล้วก็ เอาหญ้ามา ปักมาเหน็บไว้ ก็เริ่มติดแล้วครับ <coughs> นี่ครับซุ่มนี่ ก็คิดว่าสิติดแล้วล่ะเนี่ย นะครับมันติดง่ายครับหญ้าพวก หญ้ากินนี่หญ้าหยังกระซังนะครับ การปลูกมันสิง่ายครับแล้วก็ทน นี่ครับก็เหน็บไว้จังซี่แหละครับ นี่ครับก็สิเห็น เดี๋ยว มื้อแลงก็คิดว่าสิปลูกหม้องนี้แหละครับเดี๋ยวมาเหน็บหม้องนี้ละ เพราะว่าดินเริ่ม ซุ่มแล้วนะครับขุดได้ละ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับหม้องนี้ก็สิเป็น ที่ผม เกี่ยวไปให้ควายกินนะครับ เราเริ่มแตกใหม่แล้วครับ เกี่ยววังประมาณ3มื้อแล้วมั้งครับนี่ เราที่นี่ยาวไว้แห้งครับนี่ เกิดขึ้นมาแล้วเกี่ยวหน่อยๆก็ได้กิน 3-4 โตอยู่ได้แล้วครับนี่ เพราะว่ามันหนา ผมเกี่ยวออกเพื่อว่าสิได้เอา ต้นที่มันแบบมันติดกันนะครับที่มันถี่แห้งก็ถอนออกไปปลูกนั่นแหละนะครับ เพราะว่าถ้าเราถอนออกวันนี้ มันสิแตกกอได้ดีนะครับแตกกอใหญ่กว่าเก่านะครับ นี่ครับบางนี้ก็เดี๋ยวก็สิเกี่ยวมื้อแลงนี่แหละครับนี่ ตัวที่ปลูกตั้งพี่ก็เดี๋ยวสิทยอยเกี่ยวพอเกี่ยวแล้วมันก็สิแห้งแต่สิแตกกอใหญ่กว่าเก่านะครับ สำหรับหญ้า <coughs> กินนีมูนริเวอร์ครับ ใบก็สิใหญ่ขึ้นนะครับ ใบใหญ่กว่ากินนี่สีม่วงนะครับกินนี่ธรรมดา ใบใหญ่กว่าหลายครับ ประมาณ 2-3 เท่าพุ่นแหละครับขนาดใบ ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนี่เอาปัญหานี่ไก่นี่ไปแล้ว มักจะมาเคลียร์ครับ มาเคลียร์แล้วก็ หญ้ามันก็ตายนะครับ ปัญหาหลักๆของผมก็คือไก่นี่แหละครับเพราะว่าผมเลี้ยงไก่ไว้นำปีที่แล้วผมก็ปลูกไว้กันครับปลูกหญ้าพวกหญ้า กินนี่นี่นะครับเป็นกินนี่ธรรมดาไปก็ไปขุดเหงามันมาขุดกอมันมานะครับ แล้วก็พวกหญ้าเนเปียนี่แหละ ขุดมาปลูกอะบ่ใหญ่ครับเพราะว่า ไก่มันเคียหลายครับ ผมเลี้ยงไก่งวงแล้วก็ไก่นี่แหละครับไก่ พวกไก่สวยงามนำก็เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งแหละบ่ได้เลี้ยงไว้ขายนะครับ มันก็กินหญ้าดีแฮงครับกินจนแปลนเบิดตายเบิดนะครับผมเลย พอที่นี่ก็เลย ล้อมรั้วไว้นะครับล้อมรั้วก็บ่อยู่ครับบินขึ้นมาคือเก่า แต่ว่ามันก็น้อยลงนะครับก็มีส่วนที่ผมล้อมเอาตาข่ายมาล้อมไก่ไว้นำนะครับบ่ให้มันออกมามันก็สิมีบางตัวมันดื้อมันก็ออกมานะครับออกมาก็มาเคลียร์จังซี่แหละครับ นี่ครับ ลักษณะใบงามแฮงครับนี่ ปลูกไว้ซ้ำนี่ก็ถือ4กล้วย 4-5 ตัวก็กินได้หลายมื้ออยู่ครับ ผมก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆแหละครับ ปลูกไปเรื่อยๆหม้องใดที่แบบมันปลูกได้ ก็ค่อยๆปลูกไปค่อยๆเหน็บไปครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวสิเอาน้ำมาหดซุ่มนี่หม้องใดว่างๆผมก็สิเหน็บไปเรื่อยแหละครับ นี่ทุเรียนปลูกไว้ก็บ่ใหญ่จักเทื่อ แต่ว่าทรงสิใหญ่อยู่บัดนี้ ได้ปุ๋ยได้หยังนะครับได้ปุ๋ยขี้ควายขี้หยังที่ผมรดน้ำรดหยังนำ ปลูกหญ้าไปนำมันก็ ค่อยงามขึ้นก็จักสิใหญ่ได้ส่ำใดก็บ่รู้ครับ ตายแหน่ก็มีนะครับ ก็ลองปลูกเบิ่งซื่อเพื่อได้กินนะครับ นี่ครับซุ่มนี่ก็หม้องนี้ก็ตัดไปแล้วนะครับตัดไปแล้วก็นี่สิได้ตัดอีกแล้วครับนี่ กอใหญ่ครับกอใหญ่ดีแฮะ เฮาบ่ต้องแบบถ้าเฮาดำคือจั่งเฮาดำนานี่ครับ ปักดำเอานี่มันสิ ประหยัดท่อนพันธุ์ดีนะครับแล้วก็ มันสิแตกกอดีกว่าเราหว่านนะครับผมสังเกตเบิ่งแล้วหม้องใดที่หว่านนี่ ถ้าเราหว่านถี่มันก็สิบ่ค่อยแตกกอนะครับมันก็เป็นการเปลือง เมล็ดพันธุ์เราซื่อๆแหละผมว่าถ้าเรานี่ครับดำเอานี่มันก็สิมี คล้ายๆว่ามันมีช่องว่างแล้วมันเฮ็ดให้ มันแตกกอได้ดีคือจั่งข้าวนี่แหละครับสังเกตเบิ่งก็คือ บ่ต่างกันกับข้าวคือกันเพราะว่าถ้าเป็นข้าวถ้าเราข้าวหว่านนี่มันก็สิบ่ค่อยแตกปานใดนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวดำหรือว่าเราหว่านห่างๆนี่ก็สิแตกกอดีกว่ากันนะครับ ก็ลองเบิ่งครับ สำหรับผู้ใดที่แบบว่ามีพื้นที่น้อยนะครับเนาะมีพื้นที่น้อยแต่ว่าน้ำบ่ขังหน้าฝนนี่ครับ ก็กินนีมูนริเวอร์ปลูกได้ครับแล้วก็เป็นฮ่มจั่งซี้ คือจั่งของผมนี่เป็นฮ่มกล้วยนี่ครับผมก็สิย้ำตลอดว่ากินนีมูนริเวอร์ ก็สิดีกว่าหญ้าชนิดอื่นก็คือถ้าอยู่ในฮ่ม แดดรำไรนี่ครับ เพิ่นสิใหญ่ดีนะครับ ต่างกับหญ้าแบบ หญ้าพันธุ์อื่น บางพันธุ์นี่สิบ่เกิดเลยนะครับ มันเกิดก็สิแบบว่า บ่งามครับแต่กินนีนี่งามนะครับอยู่ในฮ่ม ฮ่มก็บ่แม่นว่าฮ่มแบบหนานะครับก็คือเนี่ยครับสวนกล้วยสวนหยังนี่ สวนกล้วยสวนปาล์มจั่งซี้นะครับถ้าปาล์มที่อายุยังบ่ทันหลายนะครับสวนปาล์มสวนยางที่เพิ่งปลูกนี่ครับ เราสามารถที่จะไถปลูกในร่องมันก็ได้ครับ ดีเลยล่ะ ก็สิอยู่ได้หลายปีกว่าเรากว่าแบบปาล์มกว่าสิแบบ ยางพาราสิใหญ่นะครับ เราก็สิได้หญ้าได้หยังไปให้ควายกินนำ ครับถ้าผู้ใดเลี้ยงควายแล้วก็มีสวนยางสวนปาล์มจั่งซี้ครับก็แนะนำครับให้ปลูกได้ครับปลูกได้ นี่ครับ เดี๋ยวก็ สิทยอยปลูกไปเรื่อยๆแหละครับหม้องนี้ก็นี่ครับเดี๋ยวย่างเบิ่ง ดินมันแข็งครับดินหม้องนี้ มันแข็งแรงนะครับ แต่ว่าถ้าถูกน้ำนะครับถ้าเพิ่นถูกน้ำเพิ่นเหนียวเด้บัดนี้ จักสิว่าจั่งใดมันเป็นดินแบบดินถมนะครับดินแบบเอามาจากสาจากหยังนี่ครับ ผมถมใหม่ก็หลายปีแล้วล่ะครับก็คอยบำรุงดินไปนะครับตอนแรกนี่ปลูกหยังบ่ขึ้นเลย ปลูกกล้วยก็แทบสิบ่ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับหม้องนี้ว่างๆเดี๋ยว ก็สิคอยรดน้ำแล้วก็ ขุดๆๆนะครับ พรวนดินแล้วก็ปลูกนะครับหม้องนี้ก็สิปลูกให้เต็มแล้วครับนี่แถวนี้ ถ้าปลูกเต็มนี่ก็กินได้หลายมื้ออยู่ครับ ผมก็ตั้งเป้าหมายไว้คือว่า พื้นที่ผมน้อยนะครับเนาะ พื้นที่ที่มันแบบน้ำบ่ขังนี่มันน้อยแล้วทีนี้ผมก็ต้อง พยายามหาหม้องใดมันว่างๆนี่แหละครับผมก็ปลูกให้มันกะว่าอย่างน้อยให้มันวนเวียนได้จัก15มื้อจั่งซี้หรือว่าให้มันวนเวียนได้ เป็น วนรอบได้จั่งซี้ครับมันก็สิง่ายครับเพราะว่าหน้าฝนนี่มันก็ หญ้าก็หายากเนาะครับเพราะว่าเราก็บ่ได้ปล่อยนำเพิ่นก็เฮ็ดนาเฮ็ดอันนี้เบิดแล้วนะครับบ่มีหม้องปล่อยก็สิได้ขังคอก ถ้าบ่มีหญ้านี่ตายครับแต่ว่าผมก็ นี่แหละครับ ต้องปลูกไว้นะครับค่อย ทยอยปลูกไว้กว่าสิฮอดช่วงหน้าฝนก็อาจสิใหญ่ทันกินก็คือซุมนี้มันก็สิได้ทันกินแล้วครับนี่รดน้ำไว้นำนะครับ ทันกินอยู่ แต่สิพอกินบ่นี่ครับ ก็ต้องอันนี้อีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าก็มีที่อีกอยู่บ้านของแม่นะครับ ผมก็ปลูกพวกแพงโกลา แล้วก็ปลูกหญ้านายไว้คือกัน แต่ว่าสวนนั่นมันสิมีปัญหาคือว่าช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำมันหลาย ถ้าปีใดน้ำหลายนี่มันตัดหญ้าครับ มันตัดหญ้า บัดนี้มันก็ตัดบ่ได้ดีปานใด ผมก็เลยแบบต้องหาพื้นที่ที่มันเป็นน้ำบ่ขัง ปลูกเผื่อไว้นำนะครับ ปลูกเผื่อ เหลือดีกว่าขาดนะครับเนาะ สำหรับคนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ ถ้าบ่มีหญ้านะครับ ถ้าบ่ได้ปลูกหญ้าไว้นี่ บอกเลยว่าเมื่อยครับ ขนาดมีหญ้าก็เมื่อย เมื่อยตัดนะครับ แต่ก็ถือว่ามันก็เมื่อยหน่อยกว่าแบบบ่มีหญ้า เราต้องไปหาหญ้าจั่งซี้นะครับ ก็คือประสบการณ์จากปีที่แล้วผมถืกมาแล้วครับ หญ้าก็บ่มีครับ ช่วงปลายๆ ปีที่น้ำท่วมนะครับ เกือบตายคือกันครับ เกือบบ่รอด ก็เลยมีประสบการณ์แล้วก็ต้องจัดการเรื่องหญ้านี่แหละครับ สำคัญที่สุด ถ้ามีหญ้าพอนะครับ เฟืองก็ถ้าเรามีเงินซื้อหรือว่าเรามีนาอยู่แล้วก็ดีไปครับ ถ้ามีนาอยู่แล้วก็อัดไว้ เก็บไว้ก็ดีครับ แต่ว่าปีนี้ผมก็ซื้อไปเบิดหลายพันอยู่ เพราะว่านาก็ให้อ้ายนะครับ อ้ายก็เฟืองอยู่นาก็อ้ายก็อัดไว้นะครับ ก็สิได้กินนำกันนั่นแหละนะครับ ก็ซื้อไว้นำ ก็ถ้าเหลือก็กินนำกันคือเก่านั่นล่ะนะครับ แต่ถ้าเรามีหญ้ามันก็สิประหยัดเฟืองเรา ประหยัดเงินเรานะครับ งามอีหลีครับนี่ งามงามงาม มักอยู่ หญ้ากินนีมูนริเวอร์นะครับ เพราะว่าใบมันใหญ่กว่ากินนีธรรมดา กินนีธรรมดาก็ดีคือกันล่ะครับ ดีเบิด ว่าแต่มีนะครับ หญ้า แล้วแต่ผู้มัก ผู้ใดมักแบบหญ้าพวกเนเปียก็อิหยังก็ซ่าง ดีเบิดนะครับ เฮ็ดแบบใดก็ได้นะครับ ว่าแต่ให้เรามีหญ้าให้ควายให้งัวกินนะครับ ดีเบิดนะครับ หญ้าแต่ละชนิดมันก็สิมีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันนะครับ บางคนมันก็มักหญ้านาย บางคนมันก็มักแพงโกลานะครับ ถ้าพื้นที่เพิ่นเหมาะที่จะปลูกหญ้านาย หญ้าแพงโกลา เป็นที่ลุ่ม สามารถเอาน้ำเข้าน้ำออกได้จั่งซี้ เพิ่นก็ว่ามันดีนะครับ ผมก็ว่ามันดีกันนะครับ แต่ของผมปัญหาคือถ้าน้ำมาหลาย มันเป่งน้ำออกบ่ได้นะครับ มันตัดยาก ผมก็ว่ามันบ่ค่อยดีปานใด แต่ถามว่าผลผลิต หรือว่าคุณภาพหญ้านะครับ มันก็บ่ได้ต่างกันนะครับ พวกโปรตีนพวกหยังก็บ่ได้ต่างกันหลายนะครับ นี่ สำหรับหญ้าตระกูลกินนีนี่ เพิ่นสิบ่มักน้ำขังนะครับ ผู้ใดอยากปลูกนะครับ ผู้ใดสิกำลังสิปลูกก็บ่แม่นว่าสิเอาไปปลูกในงานนาในหยังที่น้ำขังนะครับ หน้าฝนน้ำขังนี่บ่ได้ครับ ตายครับ ให้ปลูกในที่ดอนนะครับ ที่สูงนะครับ ที่น้ำบ่ขังนะครับ มันสิใหญ่ดีนะครับ แล้วก็อยู่ได้หลายปีนะครับ ก็ลองเอาไปปลูกเบิ่งนะครับ หาซื้อไปปลูกเบิ่ง